วัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ซอยสีน้ำเงิน ซอยสีน้ำเงินประชาราษฎร์นะครับ เราอยู่หน้าค่ายมวยพยัคฆ์คำพันธ์ศิษย์แก้วประพล
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
และสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่ารู้จักในนามจ๊อกกี้ยิม วันนี้เราจะมาเรียนรู้ประวัติค่ายมวยจ๊อกกี้ยิมกันโดยครูหล่องอุบลนะครับซึ่งเป็นทูตมวยไทยแห่งตะวันออกกลาง
ครับ
วันนี้ก็จะมาอ่ามากับหงทองเนาะแล้วก็มาเยี่ยมค่ายด้วยนะครับ
ใช่ครับ
หงษ์ทองลอตเตอรี่ออนไลน์ครับครูหล่อง
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับอาจารย์นะครับพี่
โอ้โห ค่ายนี้ยิ่งใหญ่ยังไงบ้างโอ้โห
โอ้โหค่ายนี้เป็นค่ายเก่าแก่ และก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับวงการมวยมากมาย คือมีเขาเรียกว่าหัวหน้าค่ายสมัยก่อนคือป๋าสมมาตรหงสกุล
อือหือ
หรือว่ารู้จักกันในวงการที่เป็นพิธีกรเขาเรียกว่าอ่าหนวดมหาเสน่ห์
ครับ
นะหนวดมหาเสน่ห์นะเป็นพิธีกรเป็นเจ้าของค่ายจ๊อกกี้ยิม
เป็นเจ้าของค่าย จ๊อกกี้ยิมและแก่นนรสิงห์ใช่ไหม
ใช่แกนนรสิงห์ด้วยนะครับผมมีมีเยอะ
โอ้โห ก่อนตอนที่พี่เริ่มดูมวยใหม่ ๆ เนี่ย
ครับ
พี่ชอบวันพิชิตแก่นนรสิงห์มากโอ้โหฝีมือฝีมือ
ใช่ก็เกิดเกิดที่นี่เกิดที่นี่ ชื่อเล่นชื่อชื่อพี่ไก่
เคยเห็นตัวจริงเหรอ
อ่าไก่อ่าอ่าวันวันพี่เออวันพี่วันพิชิตกับวันวันพิเศษอ๋อคนละคน
อ๋อคนละคน
อ่าวันพิชิตก็โอเค เก่งเก่งเก่ง
วันพิชิตเป็นยอดฝีมือเลยนะ
ฝีมือฝีมืออัจฉริยะเลย
เป็นนักมวยในราวปี 2530ถึง32
ครับ ใช่ครับใช่
ถ้าเกิดเอ่ยชื่อแสนชัย
ครับ
พีเคแสนชัยมวยไทยยิม เกิดจากที่นี่ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยบริเวณเนี่ยนะ
ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับ บริเวณไม่ว่าจะเป็นแสนชัยหรือสมรักคำสิงห์นะสมรักคำสิงห์ก็จากที่นี่
โอ้โห เออ ตรงเนี้ยนะ
ตรงนี้นะครับ
เมื่อก่อนเขานอนกันอยู่ตรงไหน
นอนนะหลังนู้นนะหลังนู้นนะอ่ะหลังนู้นนะหลัง
อ่ะเราไปดูนะครับเราไปดูของมวยไทยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ใครเห็นฝรั่งเยอะแยะนี่มาจากไหนเนี่ย
ใช่ครับ มาจากประเทศฝรั่งเศสครับ
เออทำไมเขาถึงมาที่นี่
เขามาจากสมัยก่อนมันมีนักมวยคนหนึ่งฉายาน้ำหอมมรณะ
อือหือ
ชื่อว่าชองสตาโบสกี้
ครับ
นะเขาชื่นชอบหลงใหลมวยไทยเขามาเรียนที่นี่เขามาเป็นลูกศิษย์ที่จ๊อกกี้ยิม
อืม อ๋อ
นะหลังจากนั้นเขาต่อยได้แชมป์หลายเส้นนะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ ONE Championship แล้วตอนนี้เขาไปเปิดยิมที่
อืม ไอ้ใช่ ONE Championship เหรอ
อ่า
อะไรเก่าๆ สมัยก่อน S1 อ๋อ
S1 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 นะฮะแล้วก็ปัจจุบันเขาเปิดยิมที่ฝรั่งเศส
S เขาดังขนาดไหนที่ฝรั่งเศสเนี่ย
อดังมากอันดับหนึ่งอันดับ อันนี้คือลูกศิษย์
ลูกศิษย์มาเรียนนะ
มามาเขาส่งมาจากฝรั่งเศส
มาอยู่ตรงเนี้ยนะ
มาอยู่ตรงนี้เลย
ดูดูดูก็เหมือนดูธรรมดามากนะตรงเนี้ย
เสียเงินนะ คุณไต
ฮะ
เสียเงินนะไม่ได้มาฟรีๆนะเนี่ยเขาเสียเงินมา
ดูธรรมดามากเลยนะเนี่ยดูดูยิมอาจจะดูธรรมดาเก่าๆนะ แต่ว่ามันมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ เนี่ยเนี่ยดูดิอุปกรณ์อุปกรณ์เนี่ยโอ้โหแต่มันมีความศักดิ์สิทธิ์นะ
อ่ามันมันมันขลังมันขลัง
ขลังมีความขลังมากครับ
เขาเขาเขาเรียกว่าภาษาบ้านเขาเรียกว่ามีครู
โอ้โห
อ่า มีครูมีครู
เออ
ครับ
เนี่ยดูฮะสตาร์โบสกี้นี่ถ้าใครนี่ถ้าสตาร์โบสกี้เนี่ยถ้าใครจำได้ออกทีวี
ออกทีวีสิเขาต่อยสุริยาประสาทหินพิมายเขาต่อยกับเขาต่อยกับหนึ่งตะการพอเมืองอุบลเขาต่อย
ออกทีวี เหรอ ตอนสุริยาแชมป์
ใช่ใช่ใช่
เหรียญเหรียญเหรียญทองแดงโอลิมปิกโอ้โห
เหรียญทองแดงโอลิมปิกใช่ใช่ใช่เขาเขาชนะด้วยนะ
แล้วครับ
เขาชนะสุริยาด้วย
นี่ฮะเด็กเราไปไปดูบ้านดีกว่าบ้านหลังนี้ไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โห นี่เป็นสุดยอด
เอาเป็นว่าผมอะรู้จักค่ายแก่นนรสิงห์เนี่ยมาสามสิบห้าปีแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้นี่เขาบอกจะมีค่ายอะไรสิสิบช่างด้วยใช่ไหม
สิบช่างก็อยู่นี่แหละครับฮะอยู่นี่อยู่นี่รวมกันหมด
สิบช่างก็อยู่เนี่ย
มังกรสิบช่าง
ไม่น่าเชื่อนะว่านี่อยู่คือใจกลางกรุงเทพนะเขาเรียกซอยสีน้ำเงิน
ซอยสีน้ำเงินครับ
ประชารัฐ
บางโพบางโพ
นี่ผมมาครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
อ่าบางโพบางโพ
สวัสดีครับ
อ่า
ครับ โอ้โหครูมวยครูมวย
อันนี้ฝรั่งเศสสัมภาษณ์ก็ได้นี่สัมภาษณ์ได้นี่สัมภาษณ์ได้เนี่ย
อ่าครูหลองสัมภาษณ์หน่อย
อ่า sorry uh what's your name
Elias.
Elias
Hmm.
Elias where you from
France.
France ประเทศฝรั่งเศสครับ How old are you How old are you
Uh, 19.
19 19 ปีครับ 19 19 ปี
ทำไมครูหลองถามนี่ทำไมเขาถึงมาซ้อมที่เมืองไทยเพราะอะไร
อ่า sorry sorry why uh, you come all in here jockey gym why why you come gym
Because I love Muay Thai. Yeah.
อ๋อเพราะว่าเขาชอบมวยไทยบีก่อนชอบมวยไทย
ครับ แล้วเขาต่อยมากี่ครั้งละ
How many fight How many fight
No, zero.
zero
Yeah, but
three
no, zero.
โอ้ zero
ศูนย์ยัง
Yeah.
ยังไม่ยังไม่
ไม่เคย
But I want to fight.
ต่อย you want fight
วันไฟ
Yeah, I want.
โอเค you want fight เขาต้องการ
Mm.
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ต่อย
เว้น
when when you have fight
Uh, maybe in 26.
มาประมาณวันที่ยี่หก
กับใครครับกับใครครับครูกับใครครับ
น่าจะยี่หก ต่อยคนไทยใช่ไหม
มันต่อยเขาไปต่อยกับพวกที่อยู่ในคุกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อไปต่อยพวกอยู่ในคุก
โอ้นี่มันนี่ผมจะเล่าให้ฟัง
อ่า
ครับ อันนี้เป็นกุศลมาก ๆ คือประธานคุณไก่แก้วประพลเนี่ย
อ่า
เมื่อวันที่สี่นี่ก็จัดมวยในคุกที่เอ่อเรือนจำจัดมวยให้นักโทษดู เฉลิมฉลองอ่าพระบาทเอ่อเฉลิมฉลองพระราชินี
อ่า
นะครับ ฉลองวันแม่
ครับ
เมื่อวันที่สี่นะครับ จัดมวยให้นักโทษดู จัดมวยในคุกที่เรือนจำบางขวางที่จังหวัดนนทบุรี
อืม อืม
และก็วันที่ 26 นี่จะนำนี่
เขาจะไปต่อย
ไปต่อยในคุกอีก
โอ้โห
เอาไปต่อยในคุกอีกวันที่ 26 สิงหาคมน่าเป็นกุศลมากๆ คือคนคนในคุกไม่ไม่มีโอกาสได้ดู
แล้วเขาต่อยกับใครอ่ะ
อ่าต่อยนักโทษ
ต่อยกับนักโทษเหมือนกันอันนั้นก็มาแล้วนะอีกคนละ
ต่อยนักโทษคุก นะต่อยกับนักโทษ
Ah, Roberto,
เออ
viens faire une interview.
ว่าอะไร
อ๋อครู พี่จำได้มี
ว่า
ที่เคยเห็นครูคลองศักดิ์อ่ะ
ของเสร็จเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
คลองศักดิ์ศักดิ์เกษม
เดี๋ยวมา
อ่ะอยู่เมืองไทยเหรอ
เอออยู่กลับมาเมืองไทยแล้วอยู่ได้หลายเดือนแล้วนี่ตอนนี้อยู่กับเมียกำลังจะมานี่ ลูกศิษย์ของคลองศักดิ์มานี่ มามาจากฝรั่งเศส
โอ้ครูคลองศักดิ์ครูคลองศักดิ์ศักดิ์เกษม
มานี่มานี่ศักดิ์เกษมใช่
ผมไม่น่าเชื่อนะ
อ่าเดี๋ยวมีบุญเนี่ยพี่ตายนี่วันนี้เจอคุณคลองศักดิ์มีบุญมีบุญเนี่ยคุณได้เจอเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณคลองศักดิ์ด้วย
โอ้มีบุญใช่ใช่ใช่มีบุญ แต่เจอครูหลอกนี่มีกรรมหน่อยนะครับ
โอ้ยผมไม่ต้องเจอหรอกผม ผมผมผมพอแล้ว
ต้องเจอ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 ครูหลอกโอ้เอาอีกแล้วปากแข็งเหลือเกิน
ผมพอแล้วผมพอแล้วพอแล้วพอแล้ววงการมวยที่พอแล้ว
โอ้โห
อ่ะทำอะไรได้ทำไป
อะไรเขากำลังทำอะไรเนี่ยเขารออะไรเนี่ยฮะ
อ๋อเขาเตรียมเตรียมตัว
นี่นี่อ้วน อ้วนอ้วนอย่างนี้แล้วเขาจะต่อยได้เหรอเนี่ยฮะ
ไม่ไม่อันนี้เขาเขาเป็นเป็นแต่ว่าเพื่อ
เพิ่งซ้อม
body อ่าเขาไม่ได้ชกยิมหรอกครับ
อ๋อไม่ได้ชกจริงนะ
อ่าเพื่อ body
อ่ะพาพาเดี๋ยวไปดูนิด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 
ต้องเขาเสียพูดเขาเสียหายเลยบ้านเก่าก็โอเค
ครับไม่ได้ ไม่ บ้านเก่าดิ
ไม่เก่า
ไม่ใช่บ้านในตำนานนะครับ
เออบ้านในตำนานน่ะ
เออบ้านในตำนานเนี่ยต้องบอกอย่างนี้
ต้องมาบ้านมวยดังมวยยอดแชมป์โลกอยู่นี่หมดนะ
ใครบ้างครับ ใครอยู่นี่บ้างนะครับอ่ะ
ลองเล่าเลยพี่
ประวัติก็คือแสนชัยสองพิกตา
อ่าฟังฟัง
อ่า
สมรักษ์ คำสิงห์
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ ไอ้
พูดเลย
วันวิเศษแก่นนรสิงห์
อ่าใช่
อ่าฮะ
มวยศิลปะไทยจ๊อกกี้ยิม
โอ้โห
ใช่เออ
มวยสุดยอดมวยอยู่ที่นี่
โรเบิร์ตด้วยโรเบิร์ต
โรเบิร์ตแก่นนรสิงห์อีก
อ่าโรเบิร์ต
โอ้นักมวยถ้วยพระราชทานนะ
โรเล็กแก่นนรสิงห์
ใช่ใช่ใช่ฟังเลย
ครับ
นอนเนี่ยเหรอครับ
อยู่ข้างบนนี้ทั้งหมด
ตอนนี้
โอ้
และอีกคนอีกคนอีกคนที่พูดไอ้วันพิชัยกอบางกรวย
อยากเห็นจังเลยใครใครใคร
อ่า
ไอ้สิทธิชัยเพชรบางปัง เดี๋ยวนะจะบอกเลยว่า
อ๋อ
สิทธิชัยเพชรบางกังหรือว่าเพชรบางปังหรือว่าวันพิชัยสอคำสิงห์ก็อยู่ที่นี่
อืม
ใช่ไหมยอดฝีมือทั้งนั้นอยู่ที่นี่
แล้วคุณแนะนำตัวเองหน่อยครับ
อันแนะนำชื่ออะไรครู
ผมหาไฟเล็กลูกฮองตันครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เห่าไฟเล็กลูกคลองตัน
เอาไฟในลูกของตาล
แชมป์
ไม่เป็นแชมป์ครับเพราะว่าเป็นหลานของเห่าไฟลูกคลองตัน
เป็นนัก
โอ้
อาต่อยมวยพระราชทานต่อหน้าพระที่นั่ง
โอ้โห
เพราะอาเขาดังต่อยมวยสองสามร้อยครั้ง
แล้วครูต่อยกี่ครั้งครับ
ผมต่อยประมาณแปดเก้าสิบครั้งเอง
โอ้โห ครับผมครับผม
แต่มวยไม่มีชื่อเสียงแต่เป็นเทรนเนอร์มาสามสิบปีนี่
โอ้โห นี่คนปั้นแสนชัยเลยเนี่ย
ไม่ใช่ครับ ค่ายนี้ผมเพิ่งมาอยู่ได้ปีเดียวเอง
อ๋อ โอเค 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 โอเค
เมื่อก่อนผมอยู่เกียรติเพชรน้อย
อ๋อ ครับผม ครับผมโหเกียรติเพชรน้อยก้องนภา ลูกทัพฟ้าเนี่ย
เผด็จ ใช่พรภา
ที่เป็นเป็นครูมวยที่เมืองนอกนะ
กองนภาเผด็จศึกขุนพลชอรณชัย
โอ้โห โอ้โห
แล้วก็ก้องฟ้าลูกทัพฟ้า
ยอดมวยทั้งนั้นเลย โอ้โห
เจ้าไปหาลูกทัพฟ้าลูกน้องผมทั้งนั้นเลย
โอ้โหครูนี่เบื้องหลัง เบื้องหลังยอดมวยนะครับ คนที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้สร้างชื่อเสียงเป็นครูมวยเทรนเนอร์ในสหรัฐอเมริกาครับ อย่างก้องนภานี้เคย train ให้ริดดิกโบนะครับ ที่เป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทแล้วมาต่อยเมืองไทยแล้วแพ้น็อก
ใช่ครับ
โอ้โห ขอบคุณมากครูสุดยอดมาก
ได้ถ่ายรูปยังเนี่ย
ถ่ายคลิป
ไม่ใช่คลิปเหรอ
เออ
รู้ไหมว่าที่นี่เขามีอะไรที่ได้เสียที่สุด
อะไร
ที่นี่เขาเล่นกันได้เสียที่สุดรู้ไหมที่นักมวยได้เสียกันมากๆ
เออ
หลังจากซ้อมมวยเสร็จ เตะเดิมพันตะกร้อ
เนี่ยเหรอในเนี่ยเหรอ
เออสมสมรักเสียเยอะมาก
โอ้โห
สมรักเสร็จแสนชัย
ไปดูดิไปดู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 ดิ
อ่ะเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
เดินให้นำนี่นี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยว
นี่ฮะ นี่ฮะ นี่คือ นี่แคมป์แคมป์ที่ยอดมวยเคยอยู่นะ สมลงสมรักอยู่นี่หมด คุณลองพาดูข้างบนหน่อยดิ
โอ้ย
ขึ้นได้ไหม
เขานอนไม่ต้อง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 เขานอนเขานอน
เอาเขานอนอยู่เหรอ แอร์มีป่ะเนี่ย
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีพัดลม
ไม่มีด้วย
เขาขโมยพัดลม
แอร์ไม่มีนะ อันนี้แบบ
เพชรน้อยยิม
แบบเขาเรียกยังไงอะแบบไทย ๆ เลย ไทย ๆ แล้วอยู่กันกี่คนครับเนี่ย พี่ขอส่องหน่อยได้ไหมอ่าเปิดไฟพี่หน่อยดิหลังอยู่หกเจ็ดคนนะเนี่ยนะ อยู่อย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่พี่อยู่
แอร์ก็ไม่มีนะ
อ่า
อันนี้ อันนี้ห้องหนึ่ง
ใช่ใช่
อยู่กันสามคน
ใช่ห้องหนึ่ง
อ่า ไปดูไปดู โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ อันนี้บุกเลยนะ แล้วนี่ชุดซ้อม
นี่อยู่มาเลเซีย มาเลเซีย
นี่ที่
เปลี่ยน
นักมวยศิษย์ฝรั่งเศสเข้ามาพักนะครับเอาเปิดเปิดเปิดนี่ฮะอ๋อห้องนี้มีแอร์ห้องนี้มีแอร์ห้องนี้มีแอร์ครับ
จะมีแอร์
อยู่แบบ
สามคน
สามคนฮะ โอ้โห
แล้วก็มีพักข้างนอกอีกครับ
แล้วตอนนี้อยู่กี่คนครับ
ประมาณถ้ารวมๆสิบสิบเอ็ดคนได้ครับ
จากฝรั่งเศสหมด
ใช่ใช่ข้างนอกอยู่นู่นนะครับ อยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ข้างนอก
เหรอ
ใช่
แล้วอพอพาร์ตเมนต์เขาเช่าเดือนเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่ทราบประมาณ
เอาแล้วอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้าพี่มาเรียนอย่างเงี้ย ต้องเสียยังไงครู
ลองต้องถามผู้ผู้จัดการเลยพี่ผมว่าไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
คือถ้าเป็นมาเรียนแต่เป็นคนไทยครั้งละสามร้อยถ้าเป็นต่างชาติถ้ามาเรียนเป็นครั้งก็คือครั้งละห้าร้อยบาท
อ่าเรียนนะครับอ่า อ่า อืม
อันนี้เขามาเป็นเป็นทีมคือทางฝรั่งเศสทางชองเขาส่งมาที่นี่ก็คือ
อืม
เขาเคลียร์ทางนู้น
อืม แล้วเขาอยู่กี่วันครับครู
อ่ามีมีเดือนหนึ่งมีกลับไปแล้วมีอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งกลับไปแล้ว เดือนหนึ่งกลับไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็มามีจะมาดูอีกเดือนหนึ่งรู้สึกว่ากางเกงสีฟูนู้นจะอยู่จะน่าจะอยู่ปีนึงเห็นบอกจะขอ
อยู่ปีหนึ่งต่อยไหม
อยู่ ต่อย
โอ้โหแล้วเขาต่อยยังดิ
มีเขาด้วย ไปแพ้ในคุกมาสองสอง
ไปแพ้ในคุก
สองครั้งแล้ว
ต่อยกับนักโทษเหรอ
นักโทษสองครั้งแล้ว
ต่อยกับนักโทษแล้วก็แพ้นักโทษ
ต่อยนักโทษ แพ้นักโทษ
เวรกรรม โอ้โห
ครั้งแรกแพ้คะแนนครั้งสองแพ้น็อกเลย
พี่ไทยพี่ไทย
ฮะ
มาดูนี่จะซ้อมโชว์นี่มาดูนี่เขาจะเตะเป้าโชว์นี่
อ่าอ่าอ่า
นี่นี่
อุบลดีกว่าครับครูหลองอุบลนี่เตะ
เออดูนี่ของจริง
เตะเป้าโชว์
ของโชว์เลยมาดูหน่อย
เตะเป้าโชว์ เตะเป้าโชว์ฮะ นี่
maybe
ครูหลองนี่ไปสอนที่
eighty percent eighty percent
คอบบ้ามวยไทยใช่ไหม
sure
ครูหลอง
ฮะ
สอนคอบบ้ามวยไทยที่ดูไบ
อ่าคอบราบูชัยที่กรุงอาบูดาบีดูไบอ่าประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE
นี่
แล้วก็ประเทศกาตาร์
สอนกาตาร์ด้วย
กาตาร์ด้วย
ดูไบสอนไหม
ดูไบสามปี
โอ้โห
อ่าแล้วก็อ่ากาตาร์กาตาร์สองปี
ฮะ
นะครับ
ตอนนี้หงษ์ทองลอตเตอรี่ก็มา .com
โอ้โหเนี่ยมาครับอะโอเค you go
ก็มาเยี่ยมนะ Introduce yourself
Uh, my name is Elias. Uh, I, I come from uh, Paris, Skarbowski, and uh, that's it.
How how many fight
เอาไม่มี ไฟ
Uh, four, four, five.
Four four fight
Yeah, sure. Practice sure.
Okay practice
Okay, I know. สวัสดีครับ Yes, สวัสดีครับ Yeah, sure. Go, sure. Yeah, sure. Elbow. Yeah, one, two.
Yeah
Yeah, bam, bam, follow. Ah, wow, wow, give up. Ah, uh, knee. Uh, uh, good job. Yeah, jab up. Elbow up. Up. Uh, no, jab. Uh, jab elbow. Yeah, jab elbow. Ah,
เออ
important. Shoulder you relax. No good. Relax your shoulder. Yeah, natural. Relax your shoulder. Okay, jab, elbow. Yeah, stretch. Follow, kick, chop. Yeah, move. Yeah, kick no good. No power. Twist hip, twist hip, twist hip.
อือ หือ
You kick, you kick, no power. You watch me. Kick, twist hip. Important. Important.
Twin hip. Okay, again, again. Kick, twin hip. Yes, remember. Technique, technique, remember. Yeah, yeah, yep. One, stretch. One, uh, up elbow. Yep, good job. Two kick. Up, one, two kick. Up, one, yeah. Push kick. Up, shoot. Yeah, again. Shoot. Yeah, yep. Yeah, no. Beat in. Yeah, relax. Yeah, monkey, monkey. Yeah, good. Good job. One, two elbow. Knee. Kick. One. Yeah, move, move. Yeah, two kick. One, one, one. Follow.
เราเห็น
You elbow no good.
การ สอน
You far, you straight.
แบบ สำหรับชาวต่างชาตินะครับ
Near elbow, near,
เป็นภาษาอังกฤษโดยครูหล่อง
far straight. Uh, remember.
อุบลนะครับ
You elbow very far, you elbow no good.
โอ้โห
Okay, near elbow.
ส่งเสริมนะครับ
Yeah,
หงษ์ทองลอตเตอรี่ออนไลน์ก็ส่งเสริมมวยไทยมา
far straight.
เยี่ยมด้วยในค่ายโอ้โหแข้งซ้ายรุนแรงไหม
Follow kick. Yeah, oh, kick.
โอ้โห
Oh, one, two. Uppercut, yeah, uppercut.
หนึ่งสองนะครับ ต่อยหนึ่งสองอัปเปอร์คัตหมัดสอยดาว
Good, good job. Again, uppercut.
อันนี้เราก็จะเห็น
Hook straight, yeah.
ว่าเห็นไหมครับ ความชาวต่างชาตินี่หลง
Hook
รักมวยไทยมาก
straight, hook again, hook. Uh, again.
อืม
Yeah, one, two, hook. Uh, one, two, hook.
อ่า
Straight.
โอ้โหยโอ้โหย
Follow kick. Wow, oh, move. Yeah. Very important. You move. Follow push kick. Yeah. Move. Up.
นี่
Move. Follow kick. Jump up.
โอ้โห
Good. Yeah. Beat in.
นี
You tired, you beat in.
่
Relax. Okay, show. Ten kick. Show. Ten kick. Beat in.
โอ้เตะสิบครั้ง เตะสิบเตะ เป้าสิบครั้ง
Yeah, okay. Oh, 20. One more.
ฮะ
20.
ยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบ Yeah, very good. 20. Beat in.
อ่ะยี่สิบยี่สิบ
Ah, okay. Yeah, ยี่สิบ
ยี่สิบ
Okay, okay. Yeah, let's go.
Say that again.
Beat in. Power, power.
Say again.
Okay. Harder, harder, harder. Power.
ยี่สิบยี่สิบเอ้า
20. Go. Yeah, yeah. Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. One more. Up.
Yes.
Oh, good, very good, very good.
How about left kick? How about left kick?
Huh? Okay, left kick, okay, beat in.
อ่า left kick
Ah,
ซ้ายนะครับ ดูแข้งซ้าย แข้งซ้าย ว่าจะหนักขนาดไหน
ah,
left kick ใช่ไหมเรียก left
left kick, left kick.
left kick left kick kick twenty
Okay, let's go. One.
one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen fifteen eighteen nineteen twenty
One more, one more.
เฮ้ย
Oh, very good, very good.
โอ้ สุดยอดมาก ครับครับ
Thank you.
สุดยอดมากครับ โอ้โห วันนี้มาเที่ยว
Very good.
ค่ายในตำนานแล้วก็ รู้สึก
Very power.
ประทับใจชื่นชมนะครับ ที่ฝรั่งชาวต่างชาติในหลงรักในมวยไทย ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ที่ฝรั่งเศสนี่มวยไทยฮิตมากเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่เขาเป็น
โอ้คุณหลอง
business ครับที่ปารีสเขาทำเงินเดือนหนึ่งหลายสิบล้านบาท
ฮะจริงป่ะ
นะครับ เป็นธุรกิจครับจริงฮะจริง
และที่คุณหลองไปอ่ะตะวันออกกลาง
อ่าค่าเงินที่ตะวันออกกลางนะ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยผมสอนนะสามร้อยดีแรมเนี่ยตกเป็นเงินก็สองพันสี่
โอ้โห
ชั่วโมงเดียวนะ อย่างนี้ถ้าผมสอนชั่วโมงนึงเนี่ยผมได้สองพันสี่ที่เป็นเงินไทย
โอ้โห ครับผม
นะเพราะว่าค่าเงินเขาแล้วพูดง่ายๆว่ามันเป็นเมืองเศรษฐี
ครับ
นะเมืองเศรษฐีคนที่มาเรียนได้คือส่วนใหญ่เป็นกัปตัน
อือหือ
นะเป็นกัปตันแล้วก็นักธุรกิจ
คนธรรมดาเรียนไม่ได้ แพงถือว่าแพง
อ่าส่วนใหญ่คนอยู่ที่นู่นเขามีฐานะ
ครับ
ไม่ไม่คนจนอยู่อยู่ไม่ได้ครับ
อือหือ
อยู่อยู่แต่แต่เขาไม่สามารถเรียนได้
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครูหล่องมากครับ
ครับยินดีครับ ยินดีครับ ยินดีครับ